นั่นมันแปลว่าปรากฏชัด แต่ปัญญาในตำราในทฤษฎีปัญญาแปลว่าความรอบรู้ความรู้ทั่วความรู้เท่าทันความรู้ถึงความรู้กว้างขวางความรู้ลึกอะไรก็ว่าอันนั้นตามตำรานะแต่โดยปรมัตถ์ความรู้ที่ว่าเป็นปัญญาโดยปรมัตถ์โลกุตระได้แก่ความปรากฏชัด ขณะนี้ความไม่สบายขาเนี่ยปรากฏชัดได้ยัง ปรากฏชัดแล้วใช่ไหม ปรากฏชัดด้วยความรู้สึกนี้ปรากฏชัดแบบเป็นเราหรือเป็นรูป ชักงง มันปรากฏชัดเหมือนกันแต่จะปรากฏชัดของรูปหรือปรากฏชัดของเรา น่าจะเป็นเรายังสงสัยอยู่นะ ให้ไปศึกษานะเรื่องนี้ให้ไปศึกษา แล้วการปฏิบัติมันจะถ้าจับจุดนี้ตีจุดนี้แตกมันจะง่ายมากเลย แล้วปัญญาเกิดมหาศาลเหมือนกับพระสารีบุตร ก็พระสารีบุตรเป็นยอดทางด้านปัญญาใช่ไหมเพราะท่านตีบุตรนี้แตกเนี่ยคือเรื่องเวทนาแตก แล้วเวทนาเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างโลกทั้งสองคือโลกของวัตถุกับนามธรรม และในโลกมันก็มีแค่สองอย่างแค่นั้นใช่ไหม รูปธรรมกับนามธรรมแค่นั้นเอง ดังนั้นตัวเชื่อมระหว่างรูปธรรมธรรมก็คือตัวเวทนา ถ้าเราแจ่มแจ้งชัดเจนเวทนาเนี่ยต้องเห็นทุกอย่างให้ปรากฏชัด แล้วเห็นปรากฏชัดสัญญาก็จะกลายเป็น ปัญญาเพราะสัญญาแปลว่าความจำได้หมายรู้ใช่ไหม ปัญญาโดยปรมัตถ์แปลว่าปรากฏชัด อย่าลืมตรงนี้ทำไฉนการทำพิสูจน์ของข้าพเจ้านี้จะพึงปรากฏชัด ทำไฉนคำว่าปรากฏชัดคือเห็นทุกข์เป็นทุกข์อ่ะไม่ใช่เห็นทุกข์เป็นเรา ถ้าเห็นทุกข์เป็นเราเมื่อไหร่แสดงปรากฏชัดหรือยังไม่ชัดผิวเผินและเป็นสัญชาตญาณไปแล้วปรากฏชัดความทุกข์ก็คือความทุกข์ไม่ใช่เราเราเป็นผู้ดูผู้รู้แต่ทุกข์เป็นผู้มากระทบทีหลัง เหมือนกับน้ำเนี่ยปกติไม่ได้ร้อน แต่ความร้อนไม่ใช่น้ำ ความร้อนอาจจะเป็นไฟก็ได้ แต่มันอยู่ในน้ำ ความทุกข์ไม่ใช่เรา แต่มันอยู่ในเราเขาเรียกว่าเราเป็นทุกข์แต่ถ้ามันอยู่ในตัวของมันเราเรียกเป็นรูป แต่พอมันอยู่ในความคิดมันกลายเป็นเรา เหมือนน้ำพออยู่ในน้ำมันกลายเป็นน้ำร้อน มันไม่ได้เป็นไฟ แต่คุณภาพของไฟก็คือมันอยู่ในน้ำ ใช่ไหมเราก็แยกความร้อนกับน้ำออกได้ไหม ก็ได้เพราะน้ำไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อนนี่ ก็ทิ้งไว้นานๆหรือเจือน้ำเย็นลงไปความร้อนก็หายไป ใช่ไหมที่ตัวเราไม่ใช่ทุกข์และทุกข์ไม่ใช่เรา ทุกข์ก็คือทุกข์เราก็คือเรา ที่จะเอาอะไรมาแยกระหว่างความทุกข์กับเราเหมือนแยกระหว่างความร้อนออกจากน้ำ ทำได้ไหม ตรงนี้ใช้เทคนิคใช้ปัญญา ไปฝึก แล้วจะสนุกมากเลย เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยค้นพบวิทยาศาสตร์ทางด้านนามธรรม แต่นักวิทยาศาสตร์นั้นเป็นค้นพบวิทยาศาสตร์ทางด้านรูปธรรม มันก็ถึงทำให้เราได้ของใช้ไม้สอยได้สัมผัสในความหลากหลายของวิวัฒนาการต่างๆเพราะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ทางวัตถุใช่ไหมแต่มันก็เนื่องมาจากนามธรรมนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นพวกเราที่มานั่งตรงนี้ล้วนแต่เกิดมาจากนามธรรม นึกออกไหม ก่อนที่เราจะมีเนี่ยก่อนที่เราจะมาเกิดเนี่ยเราอยู่ที่ไหน ที่ตั้มมอท่านถามอ่ะ ก่อนเรามาเกิดเราเป็นใครเราเกิดแล้วใครเป็นเราตรงนี้ใช่ไหม ก่อนที่เรามาเกิดเราก็ยังอยู่ในความรู้สึกของพ่อของแม่อยู่ แต่ความรู้สึกของพ่อของแม่ท่านไม่มีสติเนี่ยใช่ไหมท่านก็รู้สึก ไปเห็นสาวไปเห็นรูปก็ว่าสาวไปเห็นรูปก็ว่าบ่าวเห็นบ่าวเป็นสาวเป็นลูกชอบรัก เปลี่ยนแปลงเป็นรูปแต่คือตอนแรกคือความรู้สึกแต่ก่อนพอสติมาไม่ทันความรู้สึกนั้นกลายเป็นชอบหรือ ไม่ชอบรักหรือไม่รักแต่ถ้าเราไปเห็นบ่าวเห็นสาวเป็นความรู้สึกแต่ไม่มีสติมารู้ทันไม่มีความชอบหรือไม่ชอบอยู่ในนั้นมันมีแต่ความรู้สึก ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็มาจากนามธรรมนั่นเอง ต้นตอเดิมนะพอเรามาปฏิบัติแล้วก็กลับไปสู่ต้นตอเดิมของเราคือไปสู่ นามธรรมเหมือนเดิม แต่การที่จะการเอาตัว รู้สึกพอใจไม่พอใจไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเหมือนขี้ตมตกไปในน้ำกว่าจะมาแยกขี้ตมออกจากน้ำใสได้น้ำไม่ได้ขุ่นใช่ไหมเพราะขุ่นเพราะขี้ตม ใจของทุกคนไม่ได้มีกิเลสแต่ที่มันมีกิเลสเพราะความพอใจไม่พอใจมันเข้าไปเหมือนขี้ตมตกในน้ำ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ได้ไงความจริงไงเนาะ อ้าวปัญหาต่อไปข้อสุดท้ายนี่จะได้เวลาฉันละ ขอเชิญเลย ตกลงไม่มีนะ คุณหมูนาแสดงว่าเป็นนักเรียนขอเชิญ
เวลาที่มาปฏิบัติธรรมนี้ก็เข้าใจ แต่เวลากลับไปบ้านมันก็หายหมด
อ๋อเพราะเราเอาทำไว้ที่อาจารย์ไม่ได้ไว้ที่เรา <laughs> เพราะเวลากลับไปบ้านทำก็ไปกับอาจารย์หมด
มีวิธีการยังไงถึงจะให้รักษาความรู้สึกตรงนี้ไว้ได้นาน แล้วก็เอาไปปฏิบัติ ต่อเนื่อง แล้วเวลาฟังภาษาธรรมแล้วจะเข้าใจยากยาก บางทีหลวงพ่อถามว่ารูปกับนามเราก็รู้หมด แต่เวลาที่เอามาเปรียบเทียบหรือมาประยุกต์เนี่ยบางทีก็คิดไม่ออก
เอาละจะถามโยมสักคำถามหนึ่งนะ
หลวงพ่อมี ค่ะ
โยมเคย ทานมะม่วงไหม ทานถามมะม่วงที่ทานนั้นปลูกเองไหม
อาจจะต้องปลูกเองแล้วก็
ไม่ใช่ถามก่อนไม่ใช่อาจจะแล้วถามว่าเคยปลูกมะม่วงกินเองไหม เคยใช่ไหม แล้วระหว่างปลูกมะม่วงกินเองกับไปซื้อเขากินเนี่ยอันไหนมันสะดวกสบายกว่ากัน
ก็ซื้อมาก็สะดวกกว่า
สะดวกกว่าใช่ไหมแต่ว่าได้กินตลอดเวลาไหม
ก็กินตลอด ถ้าซื้อมาบ่อยๆก็
<laughs> อ้าวมันบางทีเงินไม่มีอ่ะหรือไม่ใช่ฤดูกาลของมันนะ ที่ถามอย่างนี้ก็เพราะว่าเราได้เห็นวิวัฒนาการของมะม่วงที่เรากินไหม ใช่ไหมถ้าเราไปซื้อมาเราไม่เห็นนะเราเห็นแต่มันอยู่ใน ตะกร้าในที่วางซื้อเรียบร้อยแล้ว ที่ถ้าหากว่าเราได้กินมะม่วงที่เรารับประทานเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่ต้นเลยมะม่วงนี้มาจากไหน เราไม่สงสัยเลยแล้วกินได้ไม่ใช่เฉพาะมะม่วงใบดอกลำต้นร่มอากาศ ใช่ไหม ได้หมดเลยออกซิเจนจากต้นมะม่วง ร่มของมะม่วงใบอ่อนมะม่วงมายำกินอร่อยใช่ไหมมะม่วงอ่อนก็กินได้มะม่วงแก่ก็กินได้มะม่วงสุกก็กินได้แต่ถ้าโยมไปซื้อแต่ละอย่างละอย่างที่ว่ามาเนี่ยเป็นไง ไม่ได้นะฮะ ฤดูนี้เป็นฤดูที่มะม่วงมาออกเราจะไปกินยอดมะม่วงก็ไม่ได้ไปซื้อไม่ได้แต่ถ้าเราไม่มีต้นในบ้านเรากินได้ทุกส่วนใช้ได้ทุกส่วนเลยแต่ถ้าเราจะไปซื้อเขากินเรากินได้เฉพาะในส่วนที่เราซื้อเท่านั้นเองฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าหากว่าเปรียบธรรมะเหมือนมะม่วง อาตมามาพูดเนี่ยเหมือนกับเอาของมา แบขายละโยมก็มานั่งซื้อที่ชั่วโมงสองชั่วโมงกลับไปบ้านก็กินหมดแล้วอ่ะ <laughs> ก็อยู่กับอาจารย์ที่กินมะม่วงอร่อยจริงๆกลับไปบ้าน แต่ทางที่ดีโอ้ยกินมะม่วงหมดแล้วแต่ว่ายังเม็ดมันนะได้เม็ดมันมาฉันจะลองมาปลูกดูบ้างตอนนี้เลยเอาซีดมันไปซีดตรงนี้คือความเข้าใจที่ได้ฟังวันนี้เป็นซีดที่โยมจะเอาไปปลูกคือเมล็ดมะม่วง แต่ว่าเสียดายเอาซีดไปวางที่ไหนไม่รู้นะหรือบางทีโยนทิ้งไปแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เสร็จเลยทีนี้อันนี้คือตัวใครตัวมันแล้วนะบอกไม่ได้แล้วนะต้องเอาเมล็ดไปปลูกต้องความรู้สึกตัวที่เราฟังวันนี้ลองไปทำดู ง่ายไหมไม่ง่ายบางทีปลูกแล้วไม่ติดหรือปลูกแล้วไม่งามหรือออกลูกมาหล่นหมดหรือออกดอกมาหล่นหมด เราจะเห็นปัญหาสารพัดเกิดขึ้นกับต้นมะม่วงใช่ไหมฉันใดก็ดีธรรมะที่มาพูดเหมือนง่ายเพราะอะไรเพราะมาเพราะสวนทำสวนออกมามาเพาะมาอย่างดีแล้วใช่ไหมก็เลือกลูกสวยๆเนี่ยมาให้โยมซื้อใช่ไหมแต่โยมหาได้เห็นต้นมะม่วงที่อาตมาอยู่ไหม ว่ามันลำบากแค่ไหนก็จะได้มา เพราะฉะนั้นเหมือนกันกลับไปนึกว่ามันหายไปได้หมดเลยอยู่หน้าอาจารย์หรือฟัง ธรรมะหรือฟังดูเหมือนว่ามันมีนะแต่พอ หรือไปทำอะไรมันหายไปได้หมดเนี่ยก็เหมือนกับเราจะต้องไปทำเองแล้วรู้ที่ไปที่มาแล้วจะรู้สึกรักษาและหวงแหนต้นมะม่วงเพราะเรารู้ถึงความยากลำบากที่มันจะเติบโตขึ้นมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการของเราก็จะทำได้ดี เราจะกินมะม่วงเล็กมะม่วงน้อยมะม่วงหนุ่มมะม่วงแก่ได้ตามต้องการ แต่ถ้าหากว่าเราไปซื้อเขากินเนี่ย ไม่ง่ายอย่างนั้นนะใช่ไหม ฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะที่เราฝึกฝนปฏิบัติขอให้เอา สิ่งที่พูดทั้งหมดคือมันเป็นซีดเป็นเมล็ดของมันเท่านั้นเอง แล้วลองไปเพาะดู คือไปเพาะเม็ดมะม่วงไม่ได้โตวันโตคืนเหมือนมะม่วงนะไอ้สร้างจังหวะเดินจงกรมเนี่ยกว่ามันจะเติบโตขึ้นมาได้ กลุ่มใหม่น่าจะเข้ามาได้แล้วเนาะได้เวลาฉันเพลแล้วคุณพรว่าไง นะกลุ่มใหม่เข้ามา <coughs> ให้กลุ่มใหม่เข้ามาพร้อมก่อน มาต่อข้างหลังเลยนะ กลุ่มผู้ฝึกใหม่ก็คงจะสร้างจังหวะเดินจงกรมกันเป็นทุกคนแล้วนะ หวังว่าตอนบ่ายไม่ต้องสาธิตกันอีกนะ ตกลงหมด นะหมดปัญหาแล้วเนาะ หมดปัญหาแล้วต่อไปเราก็จะทำพิธีถวายอาหารร่วมกันและรับพรจากพระก่อน ก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้ฟังธรรมบรรยายช่วงเช้านี้ตั้งแต่นะ8 โมงกับ9 โมงเป็นต้นมาแล้วก็2 ชั่วโมงเศษ ก็หวังว่าทั้งหมด2 ชั่วโมงนี้จะได้เป็น โพธิปัญญานะที่จะให้เห็นเส้นทางของการที่จะดำเนินตามธรรม โดยที่เราต้องเอาไปฝึกฝนไปปฏิบัติไปทดสอบทดลองดู ส่วนที่จะเป็นหมากเป็นผลเป็นต้นเป็น เง่าได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ความศรัทธาและความเพียรของเรา นะก็ขอให้ตั้งใจต่อไปนี้เราจะถวายอาหารพร้อมกัน